การแสดงชุดที่ เก้า ฟ้อนภูไทโพนสวาง ประวัติการแสดง ฟ้อนภูไทโพนสวาง เป็นการแสดงออกของการลำผญา ในอดีต ชาวบ้านโพนสว่างจะขับลำ เล่นตามประเพณี เรียกว่าการอยู่ค้ำลงข่วงเข็นฝ้าย ซึ่งเป็นการเกี้ยวพาราสี ระหว่างหนุ่มสาว ต่อมาราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจริญชัยชนไพโรจน์ ได้เข้าไปสำรวจ ศึกษาเก็บข้อมูล และพาคณะลำภูไทบ้านโพนสว่าง ไปเผยแพร่วัฒนธรรมยังที่ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่นประเทศญี่ปุ่น ไต้หวัน จนเป็นที่รู้จักและได้สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ หมู่บ้านโพนสว่าง ได้เข้าร่วมการประกวดหมู่บ้าน และได้นำวัฒนธรรมภูไทย เป็นส่วนหนึ่งในการประกวด ออกทำการแสดง ในครั้งนั้น ศิลปินฮันนี่ศรีอีสาน ได้มาขอถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ ด้วยทำให้หมู่บ้านโพนสว่างเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นายเฉลียวสกุลโพล ได้รื้อฟื้นลำภูไทยขึ้นอีกครั้ง เนื่องจากศิลปินรุ่นนั้นได้เสียชีวิตลง โดยมีบุตรชายคือ นายแสงสกุลโพล ช่วยแต่งกลอนรำให้มีเนื้อหามากยิ่งขึ้น การร้องลำผญาโบราณของชาวภูไทย และอาจารย์หนุ่มภูไทย ได้ทำการบันทึกแผ่นเสียงออกจำหน่าย จนลำภูไทยบ้านโพนสว่าง ได้โด่งดังและเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป อาจารย์ผู้ถ่ายทอดกระบวนท่า อาจารย์วาสนาสอนล้อม อาจารย์ชุมเดชเดชพิมล อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์รัตยาโกมินทรชาติ แสดงโดย นางสาววิภาดาเบิกบานดี
โอ้ย โอ้ย ดึกคอนคอน ท่านมีสมพอนอนเจ้าจะจรสินไหลสาวผู้ไทย โอ้เดน้องสาวเอ้ยอายนี่เป็นดังแนวน้ำแบที่หากินกายเขต มาพบปุ่มมาเคืบมาพบเพอมาแข่ง มาพบแสงมาเผามาเห็นสาวผู้โกก็เห็นแล้วเมียมา โอ้เดไอ้นี่ว่าอยากเลาะมาเล่นก็ตามเจอมันคลองเบื้องเด คันมีของยานเบิ่นเฝ้าคันมีเจ้ายานเบิ่นโหม โอ้เดไอ้ขอกินน้ำกระบวยคำดำไม่แกนเจ้าในเด้อ กินก็กินตั้งแต่น้ำกระบวยน้องสีทรงคืนดอกนา โอ้ยมาผู้จุบผู้งามแท้หนอเพื่ออายขอหึ้นตั้งนางหื้นเจ้าในเด้อผู้สาว
โอ้ยอยู่บ้านใดได้อายใครว่าจะบอกน้องแน่ ทางพ่อแม่พี่น้องลุงป้าคอยสบายอยู่บ่ อายพัดอยู่บ้านเลยทำไมไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาจากเธอ ลองเว้าเฮือน้องฟังเบิ่งดู
โอ้เด อายอังเราอยู่บ้านขวางควางขวางแต่เงินบอนเจ้ามีเห็นจักเธอพูดแล้ว อายอยู่บ้านลับลีขันมาพี่เจ้าจังเห็น โอ้เดพ่อแต่มาเห็นหน้าอยากว่าจะถามเขาเบิ่งดี อายอยากถามเขาน้ำอยากถามเขาทางป่า โอ้เดอันว่าถามเขานะอยากถามมาดอกทางเขา อันว่าถามเขาเจ้าว่ามีผัวแล้วหรือบ่หรือว่ามีแต่สู้ว่าผัวขี้ซ้อน เจ้าบ่มี อาอยากถามเขาพวกโพหนึ่งเสื้อหัวเฮือนยังพออยู่ดีบ่ หรือว่ามีผู้ตัดหาสันฟันหาแก้ว ขันตายแล้วมีว่าเผลอเลอเจอนำเด โอ้ยไอ้อังเนาอยู่บ้านขวางควางขวางแต่เงี้ยนบ่อนเจ้ามีเห็นจักเถือพูดแล้วอายอยู่บ้านรับหลีขันมาผีน้องจังเห็น พ่อแต่มาเห็นหน้าเยอะว่าจะถามเข้าเบื้องเด อายอย่าถามเข้าน้ำอย่าถามเข้าทางป่าถามเข้าหน้าอย่าถามหาทางเข้า โอ้ยอันว่าถามเข้าเจ้าว่ามีผัวแล้วหรือบ่หรือว่ามีแต่สูผัวขี้สอนเจ้าบ่มี อายอย่าถามเข้ากกโพหนึ่งเทิงหัวเฮือนยังพออยู่ดีบ่หรือว่ามีผู้ตัดหะสั้นฟันหะแก้วขั้นตายแล้วสันบ่น้องเอ๋ย
โอ้น้ออายเอ๋ย โอ้น้อบ่าวผู้ไทยเอ๋ย อายมาถามข่าวน้องถึงที่อยู่ภูมิสถาน ยังคอยสำลานสุขอยู่สบายหายหอน น้องนี่แล้วน้องหักเงาในห้องคนเดียวแลงเป่า หา ผู้มาปากเบาสู่แหลงเศร้าแม่นบ่มี นั่นแล้ว อายเอ๋ยอายมาถามข่าวน้องถึงที่อยู่ภูมิสถาน ยังคอยสำลานสุขอยู่สบายหายหอนน้องนี่แล้วน้องหักนอนในห้องคนเดียวแรงเป่า หาผู้มาปากเบาสู่แรงเศร้าแม่นบ่มีแล้วอายเอ๋ย
โอ้ย โอ้ยให้รับเลออันตาเบือแม่ พวมแพง โอเดอันว่าวังเวินนี้ว่ามีขอนหรือว่าบอคันไม่ได้ขอนควางก็แห่ทองอายสิวานลงได้ คันไม่ได้เฮอแกแห่อายสิวานลงคิวกองกอง ห่างตางอน เจ้านี่เด้อ โอ้ยอันว่าวังเวินนี้มีขอนหรือว่าบอ คันไม่ได้ขอนควางแห่ทองอายสิวานลงได้คันไม่ได้เฮอแค่แห่อายสิวานลงเด้น้องเอ้ย
โอ้น้ออายเอ๋ย โอ้น้อบ่าวผู้ไทยเอ๋ย อันว่าวังเวิงนี้บ่มีหยังดอกจากสิ่ง มีแต่น้ำติงลิงป่าสิบอนแม่นบ่มี น้องนี่แล้วน้องนี่แนวน้ำเสือดอกสะเดือบานเขียวอายมีเลวตาต้องสิบานตายแรงเป่า อายมีเก็บดอกห้อยสิพาการดอกล้นตาย น้องนี่แล้วพัดแต่เป็นต้นเซลงูเขียวไม่เคยตาย หา แต่เป็นผู้ ไม่คือสิเกี่ยวแม่นบ่มี นั่นแล้ว อายเอ๋ยอันว่าวังเวิงนี้บ่มีหยังดอกจากสิงมีแต่น้ำติงลิงป่าสิบอนแม่นบ่มี น้องนี่แล้วน้องนี่แนวน้ำเซอดอกสะเดือบานเขียวอายมีเลวตาต้องสิบานตายแรงเป่า อายมีเก็บดอกห้อยสิพาก้านดอกหล่นตาย น้องนี่แล้วพัดแต่เป็นต้นเซลงูเขียวมีเคยไต หาแต่เป็นภูมิไม่เครือสิเกี่ยวแม่นบ่มีแล้วอายเอ๋ย